อันนนาถสูตร ว่าด้วย ความสุขของคฤหัสถ์สี่ประการ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ อัจฉริยปาลี ภิกขุ วัดสวนม่วง ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร จักแสดงพระธรรมเทศนา อันนนาถสูตร อันมีปรากฏมา ในพระคัมภีร์ อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต เพื่อจักได้เป็นประโยชน์ และเป็นการเสริมสร้างปัญญาแก่สาธุชน ไม่มากก็น้อย เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม สมัยหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ที่เชตวัน อารามที่อนาถปิณฑิกะเศรษฐี สร้างอุทิศถวาย ใกล้กรุงสาวัตถี แคว้นโกศล อะถะโข อนาถปิณฑิโก คหปติ ครั้งนั้นแล อนาถปิณฑิกะคหบดี ไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว ได้นั่งอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง เอกมันตังนิสินนังโข พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสพระธรรมเทศนา แก่อนาถปิณฑิกะคหบดี ผู้นั่งอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง เรียบร้อยแล้วว่า จัตตารีมานิคหปติ ดูก่อนคหบดี ความสุขที่คฤหัสถ์ผู้บริโภคกามคุณ จักพึงถึงได้ ในบางกาลบางสมัย มีสี่ประการ สี่ประการมีอะไรบ้าง ประการที่หนึ่ง อัตถิสุขัง ความสุขอันเกิดจากความมีโภคทรัพย์ ประการที่สอง โภคสุขัง ความสุขอันเกิดจากการได้ใช้สอยโภคทรัพย์ ประการที่สาม อะนะนะสุขัง ความสุขอันเกิดจากความไม่มีหนี้ ประการที่สี่ อนวัชชสุขัง ความสุขอันเกิดจากการกระทำที่ไม่มีโทษ กะตะมันจะคหปติอัตถิสุขัง ดูก่อนคหบดี ความสุขอันเกิดจากความมีโภคทรัพย์เป็นอย่างไร ดูก่อนคหบดี กุลบุตรในโลกนี้ ได้โภคทรัพย์มาด้วยความขยันหมั่นเพียรของตน ได้โภคทรัพย์มาด้วยกำลังแขนของตน ตนต้องทำงานจนเหงื่อไหล เป็นของชอบธรรม ได้มาโดยธรรม เขาย่อมมีความสุขเกิดความโสมนัสว่า โภคทรัพย์ทั้งหลายของเรามีอยู่ โภคทรัพย์เหล่านี้ได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียรของเรา ได้มาด้วยกำลังแขนของเรา เราต้องทำงานจนเหงื่อไหล เป็นของชอบธรรม ได้มาโดยธรรม ดูก่อนคหบดี นี้เรียกว่า อัตถิสุขัง ความสุขอันเกิดจากความมีโภคทรัพย์ กะตะมันจะคหปติโภคสุขัง ดูก่อนคหบดี ก็ความสุขอันเกิดจากการได้ใช้สอยโภคทรัพย์เป็นอย่างไร ดูก่อนคหบดี กุลบุตรในโลกนี้ ย่อมใช้สอยโภคทรัพย์ และย่อมทำบุญด้วยโภคทรัพย์ที่ได้มาด้วยกำลังแขนของตน ตนต้องทำงานจนเหงื่อไหล เป็นของชอบธรรม ได้มาโดยธรรม เขาย่อมมีความสุขเกิดความโสมนัสว่า เราได้ใช้สอยโภคทรัพย์ และทำบุญด้วยโภคทรัพย์ที่เราได้มาด้วยกำลังแขนของเรา เราต้องทำงานจนเหงื่อไหล เป็นของชอบธรรม ได้มาโดยธรรม ดูก่อนคหบดี นี้เรียกว่า โภคสุขัง ความสุขอันเกิดจากการได้ใช้สอยโภคทรัพย์ กะตะมันจะคหปติอะนะนะสุขัง ดูก่อนคหบดี ก็ความสุขอันเกิดจากความไม่มีหนี้เป็นอย่างไร ดูก่อนคหบดี กุลบุตรในโลกนี้ ไม่กู้ยืมทรัพย์อะไรอะไรของใครๆ ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก เขาย่อมมีความสุข เกิดความโสมนัสว่า เราไม่ได้เป็นหนี้อะไรอะไรกับใครๆ ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก ดูก่อนคหบดี นี้แล เรียกว่า อะนะนะสุขัง ความสุขอันเกิดจากความไม่มีหนี้ กะตะมันจะคหปติ อนวัชชสุขัง ดูก่อนคหบดี ก็ความสุขอันเกิดจากการกระทำที่ไม่มีโทษ เป็นอย่างไร ดูก่อนคหบดี อริยสาวกบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกายกรรมทางกายที่ไม่มีโทษ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวจีกรรมทางวาจาที่ไม่มีโทษ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยมโนกรรมทางใจที่ไม่มีโทษ อริยสาวกนั้นย่อมมีความสุข เกิดความโสมนัสว่า เราเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกายกรรมทางกายที่ไม่มีโทษ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวจีกรรมทางวาจาที่ไม่มีโทษ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยมโนกรรมทางใจที่ไม่มีโทษ ดูก่อนคหบดี นี้แล เรียกว่า อนวัชชสุขัง ความสุขอันเกิดจากการกระทำที่ไม่มีโทษ อิมานิโขคหปติ ดูก่อนคหบดี ความสุขที่คฤหัสถ์ผู้บริโภคกามคุณ จักพึงถึงได้ในบางกาลบางสมัย มีสี่ประการเหล่านี้แล อะนะนังสุขังยัตตวานะ อะโถอัตถิสุขังสะเล ภุญชังโภคังสุขังมัจโจ อะโถปัญญาวิปัสสติ วิปัสสมาโนชานาติ อุโภภาเค สุเมธะโส อนวัชชะสุขัสเสตัง กะลังนาคติโสรสินติ นละ ผู้มีอันจะต้องตายเป็นธรรมดา เมื่อรู้ว่า ความไม่มีหนี้เป็นความสุข พึงระลึกถึงความสุข อันเกิดจากความมีโภคทรัพย์ เมื่อระลึกถึงว่า โภคสมบัติที่มีอยู่นั้น เราได้ใช้สอยตามสมควรแล้ว ความสุขย่อมเกิดขึ้น ทีนั้น ปัญญา ย่อมทำให้ผู้มีปัญญาดีเห็นแจ้ง และรู้ได้ว่า เมื่อรวมความสุขสามประการนั้นเป็นส่วนหนึ่ง ยังมีค่าไม่เท่าหนึ่งในสิบหก แห่งความสุขอันเกิดจากการกระทำที่ไม่มีโทษ อิติ ก็มีด้วยประการฉะนี้ อันนนาถสุตตัง นิฏฐิตัง จบ อันนนาถสูตร